ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ นี่ก็อยู่กับผม ว่าง E Lee Channel นะครับ นี่ครับผม บรรยากาศ ในจะมาหาปลากัดนะครับ ไม่รู้ที่ตรงนี้มีมีเจ้าของหรือเปล่านะแต่เรามาหาปลากัดก็ไม่น่าจะเป็นไร
นี่เพื่อนๆเจอแล้วครับ นี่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 เห็นไหม บ่อเล็กๆนะครับ มันเพิ่งจะเริ่มทำ นี่ครับ เมื่อกี้ก็น่าเห็นตัวอยู่ แวบๆน่าจะอยู่ข้างในนี้แหละ นี่ไงอยู่จริงด้วยครับ เห็นไหมเห็นไหมเห็นเห็นตัวไหม นี่ โหนี่บ่อเล็ก เดี๋ยวนะเอาตรงนั้นไปก่อนนี่บ่อหนึ่งครับบ่อเล็กๆไม่รู้ว่ามีตัวหรือเปล่านะ ไหนล่ะ ไหนล่ะไหนล่ะ ไปไหนแล้วล่ะ อย่าเพิ่งลงมานะ โหนี่ยังอยู่ยังอยู่ เดี๋ยว จะใช้มือ ใช้มือเอาเลยดีกว่า ไม่ <coughs> เห็นเปียง น่าจะไม่มี นี่โอ้โห ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ นี่ครับผม เห็นไหม สวยครับสวยครับ ก่อนกัน นี่ครับผม เห็นไหม เห็นบอดไหม นี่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  แดงแดงนี่ครับแดงแดงเรื่อยๆนี่ นี่แหละครับบอดบอดปลากัด มันจะแอบอยู่แบบนี้ โอ้กว่าจะเจอ น่าจะตัวใหญ่อยู่ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวลองดู จะเอามันได้หรือเปล่าวะเนี่ย ทำไมมันรกจังเนี่ย เดี๋ยวผมจะบอกวิธีเอานะครับ ที่เอาปลากัดนะ ถ้าสมมุติว่า เราเจอหวอดแล้วใช่ไหม เดี๋ยวหาหารอบๆก่อน หัวนี้สำคัญ ควรจะเจอ ถ้าหวอดใหญ่ปลาก็จะตัวใหญ่และเก่งนะครับ เขาบอกมานะ นะ พอเราเจอหวอดแล้วใช่ไหม ถ้าเราเจอหวอดแล้ว เราต้องแหวกดูข้างๆก่อนนะครับ เพราะปลากัดมันจะชอบอยู่ข้างๆมันจะไม่อยู่ใน ในในตรงหวอดมาเลยนะครับ ก็คือค่อยๆหาไป ก็อยู่ใกล้ๆที่แหละ ไม่ไปไหนหรอกเพราะว่าเขาห่วงหวอด เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อู้ยังไงเจอวะเนี่ย มืดซะเหลือเกิน เดี๋ยวนะ โอ้ ปิง โอ้ย นี่นะครับผมจุดเด่นของ อ่า ตรงตรงปลากัดนะ ถ้าตรงไหนมีปิงนะครับ ตรงนั้นต้องมีปลากัด มันจะเป็นของคู่กันเลยนะครับ มันจะมาด้วยกันเลย แบกดูก่อน อยู่ไหม อยู่ไหม โอ้ปิงเยอะโอ้โห โอ้โห เฮ้ยอยู่ นี่ครับผม นี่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 เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้ แต่แม่งปิง บอร์ดนี่เขาจะทำไข่นะครับ ที่จริงเราก็ไม่น่าเอาหรอก แต่มันมาขนาดนี้นะครับมันต้องเอา โห เนี่ย นี่ครับผม เดี๋ยวนะนะ จะให้ดูนะ แต่ปิงแม่งเยอะ กลัวอย่างนี้นะครับผม เดี๋ยวนะจะให้ดู โอ้ยแต่ปิงนี่ บอกตรงเลย โคตรเยอะ โอ้โห ขึ้นนี่ครับบูท อีห่า เข้าเท้าเดียวกันดิ โอ้ นี่ครับ โอ้ยนี่ขนลุกเลย เยอะมากเลยครับ เดี๋ยวเอาปลากัดก่อน อยู่ไหนวะเนี่ย นี่ครับว่าโอ้โหมันสะท้อนแสง เดี๋ยวดูนะครับ จะแหวกให้ดูนี่นี่นี่เห็นไหมฮะเห็นตัวไหม นี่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  นี่นี่ นี่เลยนี่ตรงปลายไม้ผมชี้นี่ หูตัวใหญ่อยู่ครับ นี่มาหายใจเห็นไหมนี่ตัวมันนะ แล้วก็นี่หวอดมัน นี่นี่นี่ตัวมันครับ นี่หวอดมัน เดี๋ยว มีกี่ตัว มันจะมีตัวเดียวโอ้โหหวงหวอดด้วย เอาละครับเดี๋ยวผมจะช้อนเลยดีกว่า ไม่รอแล้วโอ้โหปิงเยอะเสียว เฮ้ย ตามจริงต้องเอามือต้องใช้มือนะครับ แต่มันใช้ไม่ได้ปิงมันเยอะ ไม่ไหว สู้ไม่ได้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ หุย ไปไหนแล้วอ่ะ เฮ้ย อยู่เว้ยอยู่อยู่ นะนะ ช้อนเลยนะ นี่ เฮ้ย มาแล้วครับ เดี๋ยวดูตัวดูตัว นี่ครับผม ใช้ได้ครับ นี่โอ้โห เฉียวอีเลย นี่ครับผม ตัวที่สอง เดี๋ยวกดกัน นี่แหละครับบอร์ดประกาศแล้ววิธีเอานะครับ นี่ เจออีกแล้วครับผม อ่านี่ครับมาดูมาดูมาดู นี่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  เห็นไหมครับเห็นหวอดไหม นี่นี่หวอดโอ้ย เราเนี่ย เดี๋ยวนะ โอ้ย โอ้ มือลั่น เดี๋ยวนะ ผมจะชี้ให้ดูนะ นี่ครับผม นี่คือหวอดปลากัด นี่นี่เห็นไหมเห็นไหม นี่แล้วตัวมันนี่ครับ ตัวนี้ตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับ นี่นี่เห็นไหมเขียวๆนี่น่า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  นี่ครับ เริ่มเริ่มมีแล้วครับ นี่เขาจะอยู่เห็นไหมสังเกตไหมว่า ตรงนี้จะบอดเขาใช่ไหม เขาจะอยู่นี่แหละแถวๆนี้ ถ้าเกิดว่าไม่เจอตรงนี้เราก็ต้องอยู่หา ออกมาไกลๆนี่นะครับ มานี่เลยนี่นี่หางมาทางนี้เลย บางทีเขาจะอยู่นู่น ไกลจากวอร์ดเขาทั้งทั้งที่วอร์ดเขาอยู่ตรงนี้ นี่ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวช้อนเลยดีกว่า อย่ารออย่ารอ ไปไหนแล้วเนี่ยโอ้ ยังอยู่ยังอยู่ เดี๋ยว เขาไม่น่าจะไปไหนหรอก จะช้อนเลยนะ ที่จริงต้องใช้มือนะครับ แต่ว่า เชี่ยมันปิง โคตรเยอะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อยู่ไหมเนี่ยโอ้ยังอยู่ นี่ดีกว่าเดี๋ยวลอง เดี๋ยวเดี๋ยวจะใช้มือเลยนะ ไม่มีปิง นี่ก็จะมากัดกูแล้วกัน นี่ เห็นไหมครับเห็นไหมเห็นตัวไหม นี่แหละครับ นี่ ตัวไม่ค่อยใหญ่แต่ก็ได้อยู่ นี่ครับ ส่วนมากแล้วบอร์ดนึงนี่จะมีแค่ตัวเดียวนะ โห ตัวเบลอเลย รู้จะมีตัวไหม นี่ครับผม นี่ เฮ้ย นี่ครับนี่ครับ มีอยู่มีอยู่เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแหวกให้ดู ไหนล่ะ ยังเจออยู่เลย เฮ้ย หรือว่าตาลาย ไม่น่า โอ้นี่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  นี่ครับนี่นี่ เตรียมเขาตั้งท่าจะออกแล้ว นี่ครับเห็นไหม นี่เมื่อกี้ แต่ตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับ นี่นี่ เยอะ มาทางนี้เยอะอยู่ครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมจะเอามือ ช้อนอะไรดีกว่า นี่แหละครับผม วิธีการหาง่าย เจอบอดเจอตัว ไม่ต้องช้อนให้มันเหนื่อย ถ้าไม่เจอบอดก็เหนื่อย ช่วงนี้น่าจะหาง่ายอยู่เพราะว่าปลามกำลังวางไข่ เจอแล้วครับ นี่ครับ จะเป็น กัดตัวเมียนะครับ เห็นไหม น่าจะตัวเมียนะครับ นี่เห็นไหม เห็นบอร์ดไหมครับ นี่ครับนี่นี่นี่ แต่ไม่รู้ว่าใช่ไหม แต่ผมว่าน่าจะใช่อยู่นะ วิธีเอาของผมนะครับ ก็ ไม่มีอะไรยุ่งยาก เดี๋ยวเราจะเปิดดู รอบๆก่อนนะครับ ว่า เห็นตัวมันไหม แต่ส่วนมากปลาจะอยู่ในใกล้บ่อ มันไม่ค่อยไปไหน อ้าวเหี้ยไม่มี ค่อยได้ไหม เอ้า มีตัวครับผม มีตัวครับ นี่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  เอาไหนล่ะ เฮ้ย กี้เจอเลย นี่ครับผม โอ้ยเชี่ย ไม่ใช่ โอ้หวอดประมาท สัตว์ โอ้ไปหาเลย นี่ครับ เป็นปลาหมัดนะครับ ไม่ใช่ปลากัด นี่แถวบ้านเขาจะเรียกว่าคำนะครับ คำนี่ ปลากัดมันจะเยอะ ส่วนมากปลากัดมันจะมาอยู่ ประมาณว่าน้ำมันจะไม่ขาด น้ำจะอยู่ทั้งปีครับ ก็เลยทำให้แบบ ไอ้พวกปลากัดชอบมาวางไข่ โอ้ เหนื่อยมากเลยครับเพื่อนๆเอา เดี๋ยววันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกัน นี่ครับเห็นกำลังผมไหม ข้างบนน่าน่าจะใช่หมดนะ อันนี้อันนี้ผมไม่เคยมานะครับ ครั้งแรก ฮะดูบรรยากาศ ตอนเช้าๆเดี๋ยววันนี้พอแล้วเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะพาไปทางนู้น หรือไม่ก็จะไปหมายใหม่นะ วันนี้ก็ได้หลายตัวอยู่ สี่ห้าตัวอยู่ตัวผู้อ่ะโอเคครับ ถ้าแถวบ้านเพื่อนๆมีแบบนี้ก็ลองหาดูนะครับ น่าน่าจะมีตัวเหมือนกัน หาไม่ยากครับ โอเคครับสวัสดีครับ